แต่มันมืดวะ มืด
โอเคนะครับมาพบกับผมเคียร์กูค้าซิ่งเหมือนเดิมครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับสต็อก Z โอ้โหแน่นแน่นแน่นแล้วผมพร้อมๆนะครับหล่อๆทุกคันนะครับ รถแต่งรถซิ่งรถสปอร์ตนะครับโอ้โหเดี๋ยวมาดูลองไล่ดูเนาะคันเหลืองนี่เป็นรถ นำเข้า32นะครับ ไมล์ 60,000 โลแท้นะครับผมสีเหลืองมุกนะครับ หล่อจัดนะครับบอกเลย มาพร้อมกับล้อ TE 37นะครับผม ล้อดำนะครับ ตัวรถเหลืองโอ้โหตัดกันหล่อมาก ล้อเป็นล้อแท้นะครับคันนี้รถนำเข้า32ใครที่หาเก็บอยู่ คันนี้ตอบโจทย์ครับบอกเลย เป็นตัว minor change แล้วเรียบร้อยนะผมเกียร์เกอร์เป็น minor change แล้วนะครับตัวนี้ สุดยอดสวยมากครับ ปี 0810 แล้วก็มีตูดเป็ดคาร์บอนนะครับของแต่งท่อเทอร์ท่อเป็น ท่อปรับเสียงได้นะครับตัวนี้มีท่อปรับเสียงได้นะครับ ตูดเป็ดเข้ากัน เนียนมากนะครับเนียนมากๆนะครับ จัดนะครับ แล้วก็ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้นะผม มาพร้อมกับพาร์ทมิวนะครับ ต้องการซื้อต้องการขายนะครับ Fairlady Z นะครับรถแต่งรถซิ่งรถสปอร์ตนะครับมาที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับผมที่เดียวจบทุกสิ่งอย่างแน่นอนครับผมไม่ต้องไปที่ไหนครับจบแน่นอน นะครับ แล้วรถผมทำไว้พร้อมทุกคันนะครับคันไหนไม่พร้อมผมก็ทำ เหมือนที่ผมเคยบอกครับว่าถ้าผมเห็นจุดไหนเป็นจุดบกพร่องครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับผมทำผมเปลี่ยนให้หมดทุกอย่างจริงๆนะครับก็ลองไปไล่ดูประวัติที่ผมทำนะครับที่ผมลงไว้ใน เพจนะครับผม กู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วก็ ช่องนะครับผมกู๊ดคาร์รถซิ่งลองเข้าไปดูครับ ว่าทำจริงไหมนะครับ มันหลอกกันไม่ได้แล้วพวกนี้นะผม รถพร้อมๆอ่ะโอเคต่อแล้วก็วิดีโอผมนะครับเหมือนเดิมผมจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับเนื่องจากอยากให้ลูกค้านะผมได้เห็นสภาพรถที่มันเป็นสภาพรถจริงๆครับผมเป็น real นะครับว่าสภาพเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยผมจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับผมจะลงให้ดูไปยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามานะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง YouTube Good Car Racing แล้วก็เพจ Good Car Racing ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับผมแล้วก็ในช่อง YouTube Good Car Racing นะครับใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะผมติ๊งติ๊งติ๊ง จะได้ไม่พลาดการมาใหม่ของคลิปวิดีโอนะครับผมแล้วก็รถทุกๆคันนะครับอ่ะมาดูคันนี้ต่อ คันนี้ก็เป็น 350Z นะผมเป็น part Nismo V3 นะครับNismo V3 149 เหมือนกันนะครับเป็นรถประมูลกรมศุลนะผมนำเป็นรถนำเข้าทั้งคันนะครับมาพร้อมกับล้อ TE 37 SL นะครับผม เบรกหน้า เป็น4 pot นะผม Brembo นะผมเบรกทองครับ เบรกหลังเป็น2 pot นะครับเป็นเบรกทองเหมือนกันนะครับ นี่ก็หล่อจัดเลยผม part Nismo V3 นะครับ หายากนะผมเครื่องเสียงคันนี้ทำมาร่วม 200,000 นะครับ ทำมาอย่างดีนะผม อันนี้ก็ขายให้พร้อมป้ายนะผม380เลยนะครับ แต่งเติงท่อเทอร์เป็นท่อทรงอมิวนะครับอันนี้ปลดล็อก180แล้วเรียบร้อยนะผมจูน E20 ครับคันนี้ บอกเลยว่าหล่อจัดอีกหนึ่งคันครับผมของแต่งก็รวมๆโอ้โหรวมๆผมว่าน่าจะ6-7 แสนได้นะครับ รวมทำเครื่องทรงเครื่องเสียงอะไรพวกนี้ครับผม อันนี้ได้ไปก็หล่อพร้อมหล่อแล้วผม เหมือนเดิมครับนี่ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่คือความใส่ใจ นะครับรถเพราะว่ารถทุกคันที่ผม ทำไว้ผมเอาไปขี่ด้วยครับเอาไปขี่ทดลองใช้นะครับ เพราะว่าผมชอบนะครับขายไม่ได้ก็ขี่ ครับ ประมาณนั้นนี่คือคอนเซปต์ที่ผมทำรถนะครับเพราะว่าผมชอบครับตอนนี้ผมจอดไว้ ตื่นเช้ามาผมก็ได้ดูครับผมได้ดูได้ชอบเหมือนเป็น garage เล็กๆนะครับถ้าคุณรักรถเหมือนผมนะครับมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะผม ไฟหน้าเป็นไม่ได้เชนนะครับ สวยกิ๊บเลยภายใน ดูเนียนกิ๊บนะครับ แล้วก็รถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งภาษีไม่มีขาดต่อนะครับผมต่อให้หมดทุกคันนะครับบางคันขาด2 ปี 3 ปีนะครับที่ลูกค้าจอดไว้ไม่ค่อยได้ขับ มาอยู่ที่ผมภาษีต้องเต็มนะครับ อันนี้คือนโยบายของเรานะครับนี่คือสิ่งที่ผมเป็นสิ่งเล็กๆนะครับผมแต่ว่าผมก็ใส่ใจในรายละเอียดตรงนี้นะครับ โอเคต่อ คันนี้ก็เป็นรถประมูลกรมศุลกันนะครับนำเข้าทั้งคันอันนี้139ครับมาพร้อมกับล้อ TE 37นะครับผมรถประมูลกรมศุลไฟหน้า minor change นะครับ เป็นชุดตรงชุดแต่งนะครับ ภายในดำหล่อกริบเลยครับผม part ข้างเป็น คาร์บอนนะครับ อันนี้เบรกหน้าก็เป็น เบรกของ R34 เหมือนกันนะผมเป็นเบรกทองครับผมหน้า4 pot หลัง2 pot เหมือนกัน สีบรอนเงินโอ้โหนี่ก็ หล่อๆแล้วผมมี สปอยเลอร์หลังด้วยนะครับ ไฟท้าย Z ปลายท่อทรงกระมิ้วเพราะๆเลยนะครับขับขี่ดีนะครับ ใครที่หาอยู่แบบนี้ก็จบแน่นอนอีกหนึ่งคันนะครับ ไม่ผิดหวัง ได้เลย หล่อจัดแน่นอนผมสีเสือนี่เงาเงาเลยนะครับสีเงาเงานะครับ <coughs> ภายในเรียบร้อยแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ รถ นี่แวะมาดู Evo หน่อยครับผมนี่ Evo 9นะครับEvo 9นี่ก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ขับสนุกนะผม ถึงคันนี้ผมก็ใช้วิ่งเองนะผมใช้ออกงานครับไปออกงาน แล้วถ้าใครอยากได้นะครับหรือว่าอยาก สัมผัสก็จัดไป 1.69 นะครับ นี่เป็นรถ restore นะครับผม Evo 9 restore ครบที่สุดนะครับ เบิกใหม่ ทั้งหมดนะครับผมลูกยงลูกยาง คิ้วเคิ้ลขอบเคิร์ฟโอ้โห ครบครับ มาดูตัวจริงใกล้ๆนี่สีนี่ผมบอกเลยเงาตาแตกครับ สวยจัดนะครับอันนี้ ตรงปกแน่นอนผม restore นะครับ เน้นเดิมๆนะครับ ขับสนุกครับคันนี้ 6 เกียร์นะครับ เกียร์มัน6 speed ของแต่งเป็นของแต่งแท้ทั้งคันนะครับ แท้ทั้งคัน restore นะครับ full restore เลยคันนี้ สำหรับคันนี้นะครับ ก็ เป็นรถประมูลกรมศุลเหมือนกันนะครับ เป็นรถประมูลกรมศุลเหมือนกัน อันนี้เปิดไว้ 1.39 นะครับผม เบรกหน้าก็เป็นของ R34 นะครับ หน้า 4 pot หลัง 2 pot เหมือนกัน มาพร้อมกับล้อ TE 37 นะครับ คันนี้ สวยๆเลยสีขาวนะผมเป็นรถ นำเข้าทั้งคันเหมือนกันนะครับเป็นรถประมูลกรมศุลนำเข้าทั้งคันครับ สวยกิ๊บเลยสีขาวนะครับเป็นสีขาวมุก สวยงามเลยทีเดียวครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า minor change แล้วเรียบร้อยนะครับ ไฟหน้า minor change จะสวยครับ ใสๆเลยครับ รอจัดครับบอกเลย ตรงของแต่งเนี่ยคุ้มแน่นอนครับ คันนี้ผมก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ พร้อมใช้ได้เลยนะครับ ยาวๆครับ ภายในเป็นภายในดำนะครับ ล้อดำสีขาวเบรกสีเหลืองครับผม แล้วก็มีช่วงล่างโช้คเทองเทอินนะครับ โอ้โหของตรงของแต่งก็น่าจะ 2-3 แสนได้นะครับ โช้คเบิกใหม่นะครับ สัตว์ปรับเกลียว สวยกิ๊บเลยครับผม นี่ปลายตรงปลายท่อนะครับ เนียนๆเลยเนียนๆเลยนะครับ ไม่ต้องห่วง ที่คือการรถซิ่งครับ อีกหนึ่งคันนะครับ นี่ หนึ่งคันสำหรับคนที่หาแบบราคาเบาๆนะครับ คันนี้ 1.29 นะครับคันนี้ก็ สวยนะครับผม เนียนกิ๊บเลยนะครับ เป็นสีบรอนซ์เหมือนกันส่งเรียบๆนะครับขี่ใช้งานได้จริงทุกวันนะครับ คันนี้ก็ เป็นเบรกท่อเหมือนกันนะครับ เบรก R34 หน้า 4 pot หลัง 2 pot นะครับ มาพร้อมกับความเรียบๆหรูๆนะครับ สปอร์ตสปอร์ต 1.29M นะครับ สีสวยทั้งคันนะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายแล้วเรียบร้อยตาม step นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ minor change แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ไฟท้าย Z นะครับ หลังเป็นสปอยเลอร์นะครับ Nismo N1 ครับ พร้อมป้ายทะเบียนครับคันนี้ ให้ไปเลย 350 นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ปลายท่อคู่มี เรียหลังนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามเลย เนียนๆนะครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ minor change เรียบร้อยพวงมาลัย multifunction สวยนะครับ บอกเลยว่าสวยกิ๊บเลยครับเป็นเนียนเลยรถ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับผมมีรถต้องการขายแลก turn นะครับ แล้วก็มีฝั่งโน้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากำลังน่าจะ ฝั่งโน้นก็จะมี 370Z แล้วก็ 350 หลังคา เปิดประทุนนะครับ เดี๋ยวขอให้ผมล้างทำความสะอาดนิดนึงนะครับผมเก็บรายละเอียดให้อยู่นะครับ เดี๋ยวได้ชมแน่นอนนะครับเนี่ยใครที่ เลือกหารถสปอร์ตนะครับผมพร้อมใช้นะครับที่ท่านไม่มีเวลาไปทำนะครับผม ก็โทรเข้ามาหาผมได้ 099 456 2455 ครับเบอร์นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับต้องการซื้อต้องการขายต้องการแลกต้องการเทิร์น กริ๊งกร๊างเข้ามาจบแน่นอนครับผม เบอร์นี้เบอร์เดียว 099 456 2455 นะครับ นี่นะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับเพิ่งเข้ามาดู ก็อยากติดตามช่องทางก็นี่เลยครับผม พิมพ์คำว่ากู๊ดคาร์รถซิ่งนี่เลยครับภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับ ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ ทางเพจนะครับ Facebook จบแน่นอนครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ